สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ มาพบกับครูในเรื่องของตัวผกผันการคูณของจำนวนเชิงซ้อน หรือเรียกอีกแบบก็คือ inverse การคูณนั่นเองนะคะสัญลักษณ์ของเขาก็คือ z ยกกำลังลบ1โดยที่จำนวนเชิงซ้อนเนี่ยต้องไม่เท่ากับ0นะ แล้วนะคะในการหาเนี่ยครูจะแบ่งออกเป็น2ส่วนแล้วกัน ส่วนแรกคือจำนวนจริงจำนวนจริงเนี่ยหาได้จาก a ส่วนด้วย a กำลังสองบวก b กำลังสองต่อไปอีกส่วนหนึ่งนะคะ ส่วนหนึ่งที่ติด i ไว้แบบเนี้ยเราเรียกมันว่าจำนวนจินตภาพ หาได้จากลบ b ส่วนด้วย a กำลังสองบวก b กำลังสอง i นะคะ อันนี้คือจินตภาพ หนูต้องจำให้ได้นะไปดูที่ตัวอย่างนะว่าใช้ยังไง จงหาตัวผกผันการคูณของก้อนนี้ครูก็จะกำหนดให้ไอ้ก้อนนี้มีค่าเท่ากับ z มันจะได้ง่ายขึ้น โอเคไหมทีนี้ในจำนวนเชิงซ้อนเนี่ย ถ้ามาคู่อันดับแบบเนี้ยคือคู่อันดับของ AB นะคะ ไปหาผกผันก็คือหา z ยกกำลังลบ1นั่นเอง เราก็หาไปทีละส่วน โอเคไหมหาของจำนวนจริงก่อนจำนวนจริงหาได้จาก a ส่วนด้วย a กำลังสองบวก b กำลังสองเพราะฉะนั้น a ของเราข้อนี้คือ 4 ส่วนด้วย a กำลังสองบวก b กำลังสองก็เป็น 4กำลังสองบวกกับลบ3กำลังสองนั่นเอง ต่อไป ข้อนี้มาในรูปของคู่อันดับ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำแบบคู่อันดับนะคะจากนั้นหาจินตภาพก็คือมีเครื่องหมายลบไว้ก่อน โอเคไหมจากนั้นก็ b ซึ่ง b ในข้อนี้ของเราคือลบ3ส่วนด้วย a กำลังสองบวก b กำลังสองก็ได้เท่ากับ4กำลังสองบวกกับลบ3กำลังสองมาในคู่อันดับ เพราะฉะนั้นก็ต้องใส่วงเล็บให้เขาแบบนี้นะคะ จากนั้นคิดเลขค่ะ แทนค่าเสร็จแล้วก็แค่คิดเลขเลย4 4เป็น16บวกลบ3คูณลบ3ได้เป็น9นะคะ ต่อไป สังเกตดูนะ ลบกับลบตัวเนี้ยเจอกัน โอเคไหมมันก็เลยกลายเป็นเครื่องหมายบวกนะคะ ก็เลยเหลือแค่3จากนั้นก็คิดเลขตัวที่เหลือ ใส่วงเล็บด้วยนะ มาเป็นคู่อันดับ จากนั้นก็เศษ4ส่วน16บวก9ก็เป็น25และเศษ3ส่วน16บวก9ก็เป็น25นั่นเองนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะคำตอบของเราทีนี้ไปดูตัวอย่างข้อที่2เขาบอกว่าจงหาตัวผกผันการคูณของอีกก้อนนี้ ครูก็เลยกำหนดให้ไอ้ก้อนเนี้ย มันมีค่าเท่ากับ z นะ มันชื่อว่า z โดย ข้อเนี้ยมันไม่ได้มาแบบคู่อันดับ มันมาในรูปของ a บวก bi ทำยังไง หนูก็หาตัวผกผันก็คือ z ยกกำลังลบ1เขียนไว้ก่อนเลยค่ะ จากนั้นหาจำนวนจริงก่อนเหมือนเดิมเลย หาจำนวนจริงก่อน จำนวนจริงหาได้จาก a ส่วนด้วย a กำลังสอง บวก b กำลังสอง จากตะเกียเราใส่อีลูกน้ำแบบนี้ใช่ไหม จากข้อตะเกียเพราะว่ามันมาเป็นคู่อันดับ แต่ข้อเนี้ยมันมาในรูปแบบนี้ ก็คือเขียนเครื่องหมายต่อไปเลย ก็ไม่ต้องมีลูกน้ำแค่นั้นเองนะ จากนั้นลบและ b ค่ะ b ของเราคือ2ส่วนด้วย a กำลังสอง a กำลังสองบวก b กำลังสองอย่าลืมว่าอันนี้ต้องเขียน i ด้วย ถ้าไม่มีคู่อันดับหนูต้องเขียน i ลงไป โอเคไหม จากนั้นค่ะคิดเลข ลบ3ติดไว้ก่อน ลบ3คูณลบ3ได้เป็น9 2คูณ2เป็น4เครื่องหมายลบทำอะไรไม่ได้ก็เก็บไว้ก่อน จากนั้นก็เป็นเศษ2ส่วนด้วย ลบ3คูณลบ3ได้9บวก2 2เป็น4ติด i คิดเลขค่ะลบ3ส่วนด้วย9บวก4เป็น13เครื่องหมายลบทำอะไรไม่ได้ก็ก๊อปมาค่ะส่วนด้วย 13i เสร็จเรียบร้อยค่ะคำตอบ ไปดูตัวอย่างต่อไป จงหา ตัวผกผันการคูณของก้อนนี้เหมือนเดิมครูตั้งชื่อก่อนข้อนี้มาแบบคู่อันดับนะ ให้ตัวนี้เป็น z เป็นคู่อันดับ AB แล้วก็มาหาได้เป็น z ลบ1เท่ากับอันนี้มาแบบคู่อันดับเราก็หาแบบคู่อันดับโอเคไหมก็เป็นตัว a ก่อนนะ a ก็คือลบ2 a กำลังสองบวก b กำลังสองก็จะได้เป็นลบ2กำลังสองบวกด้วย1กำลังสอง จากนั้นคู่อันดับก็ต้องใส่แบบนี้ลงไปนะคะ ต่อไปข้างหลัง ต้องมีเครื่องหมายลบก่อนแล้วก็ตามด้วย b b ในที่นี้ของเราคือเลข1ส่วนด้วย a กำลังสอง บวก b กำลังสอง ข้อนี้มี i ไหมคะ ข้อนี้มาแบบคู่อันดับไม่ต้องเขียน i นะ แต่สิ่งที่เราจะต้องเขียนคือวงเล็บนะคะโอเค คิดเลข ได้เป็นลบ2ส่วนด้วยลบ2คูณลบ2ได้เป็น4บวกด้วย1กำลัง2ก็คือ1คูณ1ได้เป็น1นะคะ เครื่องหมายลบทำอะไรไม่ได้ก็เก็บไว้ ส่วนด้วยลบ2คูณลบ2ได้เป็น4บวก1คูณ1ได้เป็น1ใส่วงเล็บ คิดเลขต่อค่ะ ได้เป็นลบ2ส่วนด้วย4บวก1เป็น5นะคะ แล้วก็ลบ1ส่วนด้วย4บวก1เป็น5เสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อไป ตัวอย่างที่4จงหาตัวผกผันการคูณของก้อนเนี้ยครูก็ตั้งชื่อเหมือนเดิม ครูก็ให้มันเป็น z อันนี้มาในรูปแบบของ a บวก bi a บวก bi หาตัวผกผันหรือหา inverse ก็ใส่สัญลักษณ์มา หาได้จาก a a คือ3ส่วนด้วย a กำลัง2บวก b กำลัง2ก็เป็น3กำลัง2บวกกับ2กำลัง2แล้วก็เขียนต่อไปเลยนะคะ เพราะว่าข้อนี้มาในรูปของ a บวก bi ก็ได้เป็นลบต่อไป b b ของเราคือ2ส่วนด้วย a กำลัง2บวก b กำลัง2 a กำลัง2ก็คือ3กำลัง2บวก b กำลัง2ก็คือ2กำลัง2อย่าลืมมีตัว i ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นดูดีๆ โจทย์มาในรูปแบบไหนนะ หนูก็ต้องทำให้มันอยู่ในรูปแบบนั้นนะคะต่อไปก็เป็น3ส่วนด้วย3 3เป็น9บวก2 2เป็น4มีเครื่องหมายลบเขียนไป2ทำอะไรไม่ได้ก็เก็บไว้3 3เป็น9 2 2เป็น4 i จากนั้นก็เป็น3ส่วน9บวก4ก็เป็นเศษ13ลบด้วย2ส่วน13 i นั่นเองนะคะ เสร็จเรียบร้อยสำหรับชั่วโมงนี้เนาะครูก็ว่าไม่ยากนะคะ ก็ลองศึกษาดูแล้วก็เอาความรู้มาใช้ในการทำแบบฝึกหัดนะคะ ชั่วโมงนี้ก็มี5ข้อด้วยกันนะคะ ก็ลองศึกษาดู ชั่วโมงนี้ก็พอแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ